ดิฉันคือเซลินจากช่อง INFINITUS
ผมคือแวนทิสจากช่อง INFINITUS
เคยลองถามตัวเองไหมคะว่า พลังที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังคำถามง่ายๆ ที่เราถามกันทุกวันเนี่ย มันคืออะไร
ครับ ในยุคนี้ที่ข้อมูลมันท่วมท้นไม่หมดเนี่ยนะฮะ มีเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่มันสะท้อนบทเรียนเกี่ยวกับความเข้าใจใน ธรรมชาติที่ลึกที่สุดของมนุษย์เรา
ธรรมชาติที่ว่านี่คือ
คือความอยากรู้ครับ เรื่องราวของ Google หรือที่เรารู้จักกันในนาม Alphabet นี่แหละครับ
อ๋อ Google จุดเริ่มต้นเขาก็ฟังดูเรียบง่ายมากๆเลยนะคะ เหมือนแค่พยายามจะจัดระเบียบห้องสมุด แต่เป็นห้องสมุดของโลกอินเทอร์เน็ตที่มันกระจัดกระจายมาก
ใช่ครับ ตอนแรกก็เหมือนแค่นั้น แต่สิ่งที่เขาค้นพบระหว่างทางเนี่ย มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ คือพวกเขาไม่ได้แค่จัดระเบียบข้อมูลนะฮะ แต่เหมือนกำลังสร้างแผนที่ขึ้นมา
ๆ แผนที่อะไรเหรอคะ
แผนที่ของความปรารถนา ความคิดของผู้คนนะครับ ทุกคำที่เราค้นหาลงไปใน Google มันเหมือนเราทิ้งร่องรอยดิจิทัลเอาไว้ ซึ่งมันบอกใบ้ถึงความต้องการลึกๆ ความกลัว หรือแม้แต่ความใฝ่ฝัน
โห
ครับ กลายเป็นว่า พวกเขากำลังกุมความลับของ อาจจะเรียกว่าจิตใต้สำนึกร่วมของโลกนี้ ไว้เลยก็ว่าได้
น่าทึ่งจังเลยค่ะ แล้วพอมีแผนที่ที่มันชี้ไปถึงความต้องการของคนเป็นพันพันล้านคนแบบนี้ เขาเปลี่ยนมันเป็นธุรกิจได้ยังไงคะ คือเขาไม่ได้เอาข้อมูลไปขายตรงๆ ใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องเลย เขาไม่ได้ขายข้อมูล แต่ขายสิ่งที่เรียกว่าโอกาสมากกว่า
โอกาส
ครับ โอกาสที่จะได้ไปปรากฏตัวต่อหน้า คนที่กำลังต้องการสิ่งนั้นๆพอดี ในจังหวะเวลาที่เขากำลังมองหาเลย ระบบโฆษณาของเขาจริง ๆ ก็เหมือนการสร้างทางลัดบนแผนที่ความต้องการนั้นๆแหละครับ คือเชื่อมโยงคนที่มีปัญหาหรือมีความต้องการ เข้ากับคนที่มีทางแก้ หรือมีคำตอบให้
อืม ฟังดูเหมือนเป็นวงจรที่มันขับเคลื่อนตัวมันเองเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ยิ่งมีคนใช้เยอะ แผนที่ก็ยิ่งสมบูรณ์ ยิ่งแม่นยำมากขึ้น
สมบูรณ์
ก็ยิ่งมีคนอยากจะจ่ายเงินเพื่อซื้อทางลัดเหล่านั้นมากขึ้นไปอีก มันก็เลยกลายเป็นเครื่องจักรผลิตกระแสเงินสดที่ ทรงพลังมหาศาลมากๆเลยทีเดียว
แต่เรื่องมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นใช่ไหมคะ แค่การเป็น Search Engine กับธุรกิจโฆษณา
ครับ ไม่หยุดแค่นั้น พอมีทักษะที่มันอาจจะเรียกว่าแทบจะไร้ขีดจำกัดแล้วเนี่ยเขาก็มองไปไกลกว่าเดิมมาก ก็เลยเกิดเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นมาที่เรียกว่า Alphabet นะครับ
Alphabet
ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับว่าเขาแยกส่วนที่เป็นปราสาท ซึ่งก็คือธุรกิจหลักที่มั่นคงมาก ๆ อย่าง Search และโฆษณา แยกมันออกจากส่วนที่เป็นห้องทดลอง
ห้องทดลอง
ครับ ห้องทดลองที่แบบเต็มไปด้วยความท้าทาย ความไม่แน่นอน หรือที่เขาชอบเรียกกันว่า Moonshots นะครับ
Moonshots หมายถึงโครงการทดลองที่มัน เสี่ยงมาก ๆ แต่ถ้าสำเร็จก็อาจจะเปลี่ยนโลกได้เลยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ห้องทดลองนี่คือที่ที่เขาใช้เงินไปกับการเดิมพันครั้งใหญ่ๆกับอนาคตจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไร้คนขับ หรือโครงการที่พยายามจะยืดอายุขัยมนุษย์อะไรทำนองนั้น
โห ฟังดูเป็นการลงทุนที่เสี่ยงมากเลยนะคะ
เสี่ยงครับ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องความเสี่ยงอย่างเดียว มันคือการยอมรับความจริงอย่างหนึ่งด้วยว่า สิ่งที่ทำให้ยิ่งใหญ่ในวันนี้ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้องค์กรอยู่รอดได้ในวันพรุ่งนี้ก็ได้ การแยกโครงสร้างแบบนี้มันก็ช่วยให้แต่ละส่วนโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองได้เต็มที่ ปราสาทก็ดูแลความมั่นคงไป ห้องทดลองก็คิดค้นสิ่งใหม่ ๆ ไป
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าการลงทุนใน AI หรือโครงการสุดขั้วพวกเนี้ย มันคือความพยายามที่จะสร้างอนาคตขึ้นมาด้วยตัวเองเลย มากกว่าที่จะแค่รอให้มันเกิดขึ้น เปลี่ยนจากแค่เป็นผู้ตอบคำถามที่ดีที่สุด
ใช่ครับ กลายมาเป็นคนที่พยายามจะคาดเดาคำถามต่อไปที่โลกกำลังจะถาม เปลี่ยนบทบาทจากแค่ผู้จัดระเบียบข้อมูล มาสู่ผู้สร้างสติปัญญา หรืออาจจะผู้สร้างอนาคตเลยก็ได้
อืม
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันอาจจะทำให้เราได้ฉุกคิดนะครับว่า ความมั่งคั่งหรือความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้มาจากการมีคำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป
แต่มาจาก
แต่อาจจะมาจากการเข้าใจคำถามที่ถูกต้องที่สุดต่างหาก และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องกล้าพอที่จะเดิมพันกับคำตอบที่มันอาจจะยังไม่มีใครเคยนึกถึงมันมาก่อนเลย
เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่แค่อยากจัดระเบียบข้อมูล จนมาสู่ความพยายามที่จะสร้างอนาคตขึ้นมา ทั้งหมดนี้มันขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจในความอยากรู้ของมนุษย์เราจริง ๆ นะคะ กับการเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลย
ครับ แล้วถ้าเราลองมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองหรือองค์กรของเราดูล่ะครับ ทรัพยากรที่เรามีอยู่ในวันนี้ เราจะเลือกใช้มันเพื่อเสริมความแข็งแกร่ง ให้กับปราสาทที่มั่นคงของเราต่อไปเรื่อยๆ หรือเราจะกล้าพอจะแบ่งส่วนหนึ่งไปลงทุนกับห้องทดลอง ที่ผลลัพธ์มันอาจจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาลก็ได้
เนื้อหานี้เป็นส่วนหนึ่งจากช่อง INFINITUS